ทีนี้ย้อนกลับมาบ้านเรา จำได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยรัสเซียกรีธาทัพบุกยูเครนเพราะว่ากังวลว่ายูเครนนั้นแสดงท่าทีเอาใจไปใกล้ชิดชาตินาโต้รัสเซียก็กลัวไงเพราะว่ายูเครนเนี่ยนะจากยูเครนเนี่ยยิงไอ้จรวดพิสัยไกลไปแป๊บเดียวเนี่ยไม่กี่นาทีก็ถึงมอสโกแล้วอะนะถ้าเกิดว่ายูเครนให้นาโต้มาตั้งฐานทัพมาตั้งอาวุธพิสัยไกลจรวดนิวเคลียร์มันอันตรายโซเวียตก็เลยชิงโจมตีก่อน นะอันนี้คือเหตุผล โอ้โหปรากฏว่า ตอนนั้นเนี่ยนะครับ นักการเมืองไทยบางคนเนี่ยนะครับโอ้โห ไวปานลิงวอกเลย พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ นะพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่โพสต์เอาไว้เมื่อ สองทุ่มสิบห้านาทีวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสอง พิธาบอกว่าผมขอสะท้อนคำพูดของประธานาธิบดียูเครนวลาดิเมียร์เซเลนสกี้บอกว่าสงครามเป็นการยกเลิกหลักประกันความมั่นคงของทุกฝ่าย ประชาชนจะเป็นผู้ที่เจ็บปวดมากที่สุด และประชาชนก็คือคนที่ต้องการสงครามน้อยที่สุด ผมขอเรียกร้องให้รัสเซียถอนกำลังทหารจากยูเครนในทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไข อยู่คนละทวีปโลก ปากยื่นปากยาว ไปถึงรัสเซียยูเครนนู่นนะ นะ ออกท่าทีก่อนกระทรวงการต่างประเทศเสียอีกนะไม่ดู ทางลมอะไรเลยนะทำเป็นแบบโอ้โหพระเอกเลยนะครับพระเอกเลยรักสันติภาพขึ้นมาฉับพลันทันทีเลย ก็เลยมีคนถามว่า เอ๊ะวันนี้พิธาอยู่ไหนเนี่ยนะฮะ อเมริกาบุกไปจับกุมตัวประธานาธิบดีเวเนซุเอลาถึงห้องนอนเนี่ย เปิดปฏิบัติการทางทหารแบบสายฟ้าแลบเนี่ยแล้วพิธาไม่ออกมาเรียกร้อง อะไรหน่อยล่ะครับ พิธาไม่ออกมาเรียกร้องว่าอเมริกาจะทำแบบนี้นะ อเมริกาต้องปล่อยตัวประธานาธิบดีเวเนซุเอลาเขาก่อนนะ นะไม่ควรเอาทหารไปนะคดถอนทหารออกมาได้แล้วนะ เงียบครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจอะไรที่ มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยครับเขาก็มองว่า คุณพิธาเองขบวนการพรรคส้มเองเนี่ยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ไปในแนวทางเดียวกันกับมหาอำนาจ อเมริกา นะเพราะถ้าคุณใช้มาตรฐานเดียวกับที่คุณเรียกร้องรัสเซียกับยูเครนเนี่ยคุณก็ต้องเรียกร้องกับสหรัฐอเมริกาด้วย